ครับผมก็นะครับสวัสดีสมาชิกสี่ท่านสวัสดีนะครับวันนี้ยามค่ำคืนแล้วแล้วก็ เสร็จแล้วนะครับเสร็จที่ว่านี้ก็คือสามตัวตรงมาแล้วนะครับวันนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับหลังจากที่เราเนี่ยนะครับ Apple ได้ทำการเทียบในส่วนของชุดสองตัวให้แบบเต็มๆเลยนะครับห้าสูตร นะเป็นไปได้นะครับหวยเนี่ยคนใช้อ่าคนสูตรแต่ว่าหวยเนี่ยมันกลับมาที่ต้องบอกว่ามันชนกันแบบนี้ มันก็พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ เอาละครับ วันนี้พิเศษอีกแล้วนะครับสามตัวตรงระยะสั้นๆเนี่ยนะครับไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเอามากนะครับ เป็นสูตรเลขคำนวณที่ต้องการบอกว่าคัดมาแบบ เน้นๆ นะครับคัดมาแบบเน้นๆจัดๆเลยส่วนใครที่อยากจะได้แบบฟรีๆนะครับผมได้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งเข้ากลุ่มนะครับก็คือ ติดต่อได้ทาง แอท เอ พี สี่ห้าหก สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับแอดเข้ามาด่วนเลยเพราะว่าผมจะได้ตอบทีเดียวนะครับส่วนชุดเลขเนี่ยจะส่งให้เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับเข้าสู่ในส่วนของเรื่องตัวเลขกันนะครับวันนี้สามตัวตรงหางเดียวนะครับซึ่งจะมีเทียบให้หรือไม่ถ้าเกิดเวลามันพอเดี๋ยวผมเทียบให้แล้วกันเนาะ ไปดูในส่วนของสูตรที่หนึ่งเลยนะครับผิดถูกตรงนี้นะครับไม่มีใครรู้จริงนี่คือแนวทางที่แอดเวิร์นะครับคิด ว่าน่าจะมี โอกาสนะครับก็เลยนำมาฝากตรงนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะมีที่จะมาในตรงนี้มีไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันดูนะครับ หลักร้อยผมใช้ส่วนตัวเลขก็คือหมื่นบวกร้อยนะครับ บวกหน่วย ห้าบวกเจ็ดสิบสอง สองบวกหนึ่งนะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ หลักสิบนะครับหลักร้อยน่าจะเปลี่ยนนะครับเนี่ย สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าห้าสิบสี่น่าจะลดแต้มหนึ่งนะครับ สิบนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับ สี่บวกสามคงที่นะครับเป็นเจ็ด นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลักหน่วยทีนี้นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกแปดนะครับเป็นสิบ บวกเจ็ดคงที่นะครับเป็นสิบเจ็ด เอาละครับ งวดที่หนึ่งของเรานะครับก็คำนวณมาได้ที่สาม เจ็ด เจ็ดนะครับ เข้ามาเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ หางเดียวเม็ดเดียวนะครับก็ได้สามเจ็ดออกสาม เจ็ดเจ็ดนะครับ เอาละ นะครับในส่วนของงวดที่สองกันดูนะครับทีนี้ งวดที่สองต่อไปหลักร้อยเราการบวกหนึ่งนะครับปรับมาหนึ่งแต้มนะครับไปดูครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับ เก็บหนึ่งคงที่ได้แปดต้องขอไปจริงๆนะครับ พอผมพูดอัดคลิปทีไรเนี่ยไอทุกทีเป็นไรไม่รู้แต่พออยู่ปกติมันก็ไม่ได้ไอนะ หกบวกสามนะครับเป็นเก้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดหลักหน่วยนะครับเราใช้เหมือนเดิม เจ็ด นะครับบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่นะครับเป็นสิบสี่เห็นไหมครับ เป็นไปได้นะครับออกแปด เก้า สี่ บางครั้งนี่อาจจะตรงเกินใช่ไหมครับจริงๆแล้ว นะครับบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมผมว่าแนวทางบางคนเปิดเข้ามาปุ๊บโอ้โหป่านนี้มึงรวยแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะครับมักจะใช้คำพูดที่เนี่ยไม่ได้ใช้เหตุได้ผลเลยไม่ได้ทำดูก่อนนะครับ <coughs> สูตรหวยนะครับนี่คือสูตรหวยเป็นเพียงแนวทางงานคำนวณ ต้องขออภัยคีนะครับไอเอาละครับไปดูงวดประจำที่สิบหกเลยนะครับ อ่ะ นะครับไปดูที่หลักร้อยกันเลยนะครับ แปดบวกหนึ่งนะครับผมเป็นเก้า เก้าบวกสี่ สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสี่ สี่อีกแล้วครับผมงวดนี้จะมาหลักร้อยหรือไม่นะครับ หกนะครับบวกสามเป็นเก้าโอ้โห สวยงามมากนะครับสี่กับเก้าเนี่ยมาอีกแล้วนะครับ อือหือตัวเก่าจะมาหรือไม่ตรงนี้ <coughs> นะครับ แปด บวกแปดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดนะครับได้ยี่สิบสามครับ เอาละครับ แอปเปิลฟันเน้นให้นะครับหางเดียวที่ สี่ เก้า สาม นะครับ ตอนนี้เวลาเอาละครับยังมีแค่ห้านาทีเดี๋ยวผมเทียบให้เลย นะครับเดี๋ยวเพิ่มเทียบให้สองสูตรนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้สี่เก้าสามเม็ดเดียวนะครับผมนะ แอปเปิลพาไปดูส่วนสูตรที่สองครับ นี่เลยนะครับเอาล่ะชุดแรกได้สี่เก้าสาม ไปลุ้นดูสูตรที่สองครับ นี่ครับ อืม ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดนะครับสิบเจ็ดจะเก็บศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ดนะครับเอามาไงครับผมก็ใส่เลขเจ็ดไปครับ ในส่วนของตัวหลักสิบนะครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเอาอีกแล้วนะครับ มันจะมีเจ็ดเจ็ดขนาดนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไปดูในส่วนของตัวหลักหน่วยกันเลยนะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกหกนะครับเป็นสิบเจ็ดนะครับโอ้ตายแล้วนะครับ มันจะได้ขนาดนี้เลยนะครับเป็นสิบเจ็ด หลักร้อยเรานะครับเดี๋ยวผมเทียบให้อีกหนึ่งตัวนะครับถ้าเกิดเวลาทันหลักร้อยจะได้นะครับได้สองตัวชุดนี้สูตรนี้นะครับ ออกเจ็ด เราได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเนาะ หวยออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับคือต้องบอกเลยว่ามัน มาอย่างนี้นะครับผมเราก็ต้องเอาอย่างนี้แล้วสูตรนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเทียบให้ถ้าเกิดเวลามันเหลือเนาะหลักร้อยนั้นเราปรับแค่หลักร้อยเองนะครับแต่ก็ต้องรู้ว่างวดนี้มันจะเข้าหรือไม่ถ้าไม่เข้านี่จะได้ลบนะครับ แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ด สิบแปด สิบแปดบวกศูนย์นะครับ สิบแปดบวกสิบนะครับได้สิบแปดก็ใส่เลขแปดเลยครับ หากเวลาเหลือผมจะทำให้นะครับ สี่บวกสี่นะครับผมเป็นเจ็ด นะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่คงที่นะครับสิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้าเนี่ยเห็นไหมครับ เลยก็หลักหน่วยนะครับทีนี้สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกนะครับเป็นสิบสี่เอาละทีนี้ ไม่พลาดนะครับเมื่อกี้เราพลาดแค่หลักร้อยเอง นี้เลยนะครับแปดเก้าสี่ นะครับเม็ดเดียวนะครับหางเดียวก็ออกสวยงามมากนะครับสูตรนี้ อ่าไปดูหลักร้อยกันต่อเดี๋ยวหลักร้อยผมแถมให้หนึ่งตัวเนาะถ้าไม่ชนค่อยเล่นนะครับไม่ชนค่อยเล่นนะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับหลักร้อยนะอีกหนึ่งสูตร <coughs> ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเจ็ดนะครับใช้หกบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสามเอาละครับหลักร้อยของเรามาแล้ว เนาะ นี่เข้าไปแล้วนะครับทีนี้งวดนี้แหละครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด ชนครับเอาละ ฉะนั้นเนี่ยนะครับสิบหกก็ยังเหมือนเดิมหลักร้อยนะครับสูตรแรกไปดูครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับสองแปดเป็นสิบ สิบบวกสี่นะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่เอาแล้วนะครับชนอีกแล้วนะครับ หลักร้อยนี่มีชนแล้วเลยครับ มันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยนะครับ อ่าไปดูหลัก สิบนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งของที่นะครับ <coughs> เป็นเก้า คือทั้งหมดเลยว่าหวยเนี่ยมันจะบังเอิญขนาดคือจริงแล้วเนี่ยนะครับมันใช้คนละสูตรนะคนละวิธีกันนะแต่ว่ามันมันจะมาตรงกันขนาดนี้ใช่ไหมครับงงไหมครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็ เจ็ดบวกหกเห็นไหมครับ เป็นสิบสามเอาละครับก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามพระรามแปดนะครับหวยชนกันแบบนี้ ก็ต้องบอกเลยว่านะครับแล้วทีนี้นะครับในส่วนของหลักร้อยนะครับอีกหนึ่งตัวก็คือห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกแปดนะครับเป็น สิบเจ็ดเอาล่ะทีนี้ก็จะได้ส่วนตัวเลขในเจ็ดนะครับเก้าสามกับสี่เก้าสามนะครับประมาณนี้ นี่ ทีนี้ไปเทียบดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรนะครับผมที่จะมา <coughs> บังเอิญแล้วก็ลงตัวได้แบบนี้เห็นไหมครับซึ่งเราเนี่ยนะครับหลักของการวิเคราะห์แล้วก็สูตรเนี่ยเราใช้คนละสูตรแน่นอน นะครับฉะนั้นคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่โอ้โหเห็นแล้วดีใจนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปแล้วนะครับสามตัวตรงเน้นหางเดียวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ